อันนี้ หลังจากเกมนี้ไปครับ อันนี้คือผมจะไม่กดข้ามแล้วนะ เพราะว่ามันจะเป็นเอ่อเป็นเกมที่ผมได้แชมป์นะครับ เดี๋ยวผมแยกคลิปนี้ออกไปอีกทีหนึ่ง อ่ะ ข้าม loading loading screen ไปก่อน อ่ะ ผมเป็นแชมป์กับกลุ่มนี้นะครับ ยี่บอกเลย เป็นแชมป์กับทีมนี้ฮะ อันนี้คือปล่อยเต็มเลยนะครับ ปล่อยรันยาวๆเลยนะ ยี่สิบนาทีนะครับ โดยจะไม่กดข้ามเลย เพราะอยากจะทำเต็มๆคลิปนะครับ เกมที่ได้แชมป์ฮะ อันอื่นที่ผ่านมาก็คือมันคือความพยายามที่ผมอยากจะโชว์ครับว่ามันใช้เวลากี่เกมกว่าเราจะได้แชมป์ครับ <laughs> คือผม ตั้งแต่เกมแรกที่เล่นนะ วันแรกที่เล่นไปสามเกมนั้นผมก็เซฟลงหมดเลยนะครับ เอาลงหมดนะ ทั้งหมดเลย ไม่มีเกมไหนที่ผมไม่เซฟคลิปเลยนะครับ เกมมันจะแย่ขนาดไหนนะ แมตช์นั้น เละเทะแค่ไหนก็ตามเหนื่อยหน่ายใจแค่ไหน ผมก็เอาลงหมดนะครับ จะให้เห็นว่านี่ครับ ความพยายามซ้ำๆของผม <laughs> ความพยายามแบบไม่ย่อท้อครับ ไม่ยอมแพ้ครับ จะเก็บไว้เป็นประสบการณ์นะ ไว้เป็นบทเรียนในคราวต่อๆไปเรื่อยๆครับ เมื่อซีซั่นหน้ามาอีกก็จะได้รู้ว่าเออเล่นไประดับไหน คือมันจะมีอยู่ซีซั่นหนึ่งที่ผม เล่น ประมาณสามวันน่ะ ใช้เวลาสามวันนานกว่านี้อีก อันนี้แค่สองวันนะครับ สามวันเต็มๆครับ หาแมตช์ที่เป็นแชมป์อ่ะ โดน ไล่ปาระเบิดถล่มตั้งแต่หัววันเลยกู <laughs> ผมก็ไล่ไล่บี้เข้าไปนะ ผมไม่ยอมแพ้หรอก ชิวก็ไม่มีอะเจอสองคนครับ อ่าแล้วปืนพกอันนี้ให้สังเกตดูดีๆนะครับ ปืนพกสีน้ำเงินอันเนี้ย ผมใช้จนเป็นแชมป์อะครับ ใช้ปืนพกกระบอกเดียวครับ ไปทุกที่ครับ อ่ามีเปลี่ยนเป็นช็อตกันตรงนี้ครับ คือผมไม่ยอมเปลี่ยนปืนเลยอ่ะ รู้สึกว่าใช้ช็อตเอใช้อ่า เอ อาร์ ก็ยิงยิงไม่ค่อยโดนครับระยะไกล ปืนพกแม่งโคตรดีเลยครับ ยิงใกล้ๆ ดีกว่า เอส เอ็ม จี ซะด้วยซ้ำ <laughs> คือเหมือนกับ ผมเคยถูกโฉลกกับปืนพกมา ตั้งแต่ไหนแต่ไรละ เมื่อก่อนก็ชอบเล่นปืนพกเวลาที่มันได้ระดับสีม่วงสีทองมาเป็นแชมป์บ่อยครับ ใช้ปืนพกเป็นแชมป์ครับ มันดีมากเลยนะ คนมองข้ามนะครับ เนี่ย ยิงไกลๆยังช่วยช่วยยิงยังโดนถ้าเป็น เอ อาร์ สาดกระสุนไปไม่รู้จะโดนบ้างไม่โดนบ้างอย่างเงี้ย ใช้ปืนพกไปเลยครับ ต้องแบกไอ้นี่มาชุบก่อน มันคงจะเป็นพวกเดียวกับไอ้สองคนแรกที่ผมฆ่าไปครับ เขามาไล่บี้ไล่ล้างแค้น ไอ้คนที่ชื่อโอยะ ซาอิมารุนั่นน่ะ คนนั้นเก่งครับไอ้นี้ถือว่าเก่งมากเลย คนที่เป็นสีชมพูนะครับ คือต้องบอกว่ากว่าผมจะได้แชมป์นี่มันยากมากๆเลยนะมันไม่ได้ง่ายเหมือนในเวลาผมไปนั่งดูเอฟลี่เล่นนะครับ โอ้ยนั่นมันได้แชมป์แทบจะทุกเกมครับได้ได้เป็นขี้เลยครับ ง่ายโคตร เขาทำเป็นว่าเล่นนะครับ แต่ผมนี่หนึ่งแชมป์มีค่ามากครับ มันยากมากครับการจะเอาชนะผู้เล่นที่มีประสบการณ์เก่งๆบิ้วเก่งๆสู้กันตัวตัวนี่ผมแพ้ตลอดเนี่ยเห็นไหมผม เหมือน ตาเนี่ยกูจะลองเอาปืนพกลุยจนเป็นแชมป์ดูครับเนี่ยกูระยะไกลแค่ไหนกูใช้ยิงตอดช่วยเพื่อนนะครับปืนพก นะ pistol นะครับ เอ อาร์ ผมเอาไปไว้มือสามเลยปืนพกไว้มือที่หนึ่งมือที่หนึ่งก็คือเหมือนปืนหลักอ่ะกูใช้ sidearm เป็นปืนหลักอ่ะ เกมอื่นเขาเรียก sidearm มันจะมี primary secondary ใช่ไหมปืนมือหนึ่งกับมือสอง ปืนมือหลักกับมือรองนะครับ อันนี้ sidearm ปืนพกครับ กูใช้ sidearm เป็นปืนหลักครับ <laughs> ชอบใช้แล้วถูกใจครับ ปืนพกกระบอกแรกที่เก็บใช้ยันเป็นแชมป์ครับ สีน้ำเงินกระบอกเนี่ย ตอนเล่นก็ไม่คิดหรอกว่าจะเป็นแชมป์จะเป็นแชมป์ที่เกมนี้นะครับไอเราก็ไม่รู้ชะตากรรมของเกมนั้นเกมนี้ว่ามันจะเป็นแชมป์ไหมเหมือนที่ผ่านๆมานะครับ เล่นไปกี่เกมแม่งก็โอ้ยอ่อนอกอ่อนใจครับเหนื่อยกับเพื่อนร่วมทีม เออ มาทรงๆนี่ไอ เอ่อทีมนี้ก็ยังดูดีครับ แต่ไอคนที่ชื่อ ไอคนสีเหลืองอ่ะไอคนที่ชื่อลูศูนย์เก้าหนึ่งสองเนี่ย กากมากครับ คือเขาเหมือนกับเด็กน้อยที่เล่นเกมไม่เป็นเลยอ่ะ มันตายเมื่อกี้นะตอนแรกผมก็นึกว่าเขาอาจจะพลาดแต่ลองไปดูหลังๆผมย้อนดูหลายรอบแล้วคลิปนี้นะครับตอนเป็นแชมป์ คือ <coughs> เขาโดนยิงเขาก็ไม่ไม่หันไปยิงสู้ครับ ปล่อยให้ตัวเองตาย ตอนที่มีชิลให้เก็บเขาก็ไม่กินครับตอนสุดท้ายอ่ะ เหมือนกับว่าเกาะไปเป็นแชมป์ด้วยครับคนเนี้ย คือเหมือนไม่เป็นเลยจริงๆเหมือนมือใหม่อ่ะเล่น Fortnite มือใหม่นะครับ อ่าเนี่ยคือผมแยกคนละคันก็ได้เพื่อนกูไม่ เนี่ยอันนั้นเหมือนเขายิงเรียกให้ขึ้นคันเดียวกันนะ ไปคนละคันเลย ผมชนเขาด้วยครับ <laughs> ผมชนเขาด้วย ผมทำแบบ พับจี ครับ ไปคนละคันเลย เออเดี๋ยวกูตามไปเดี๋ยวไป สมทบที่จุดเดียวกันนะ นี่แยกกันไป loot ของฟาร์มของตามใจฉันไปก่อนนะ ผมเอาลูกซองไปด้วยครับใช้ไม่เป็นละ แต่ก็เอาไปเผื่อให้มันอุ่นใจเผื่อระยะประชิดขึ้นมามันก็ต้องใช้อะใช่ไหมล่ะ เราก็ไม่รู้หรอกครับจะเจอศัตรูระยะไหน แต่จริงๆใจผมคิดแล้วปืนพกนี่แหละแม่งกลัวปืนพกเป็นหลักเลยกะลุยด้วยปืนพกอย่างเดียวนะครับเกมเนี้ย เป็นเกมแรกที่คิดแบบนี้นะแล้วมันก็เป็นเกมที่ทำให้ผมได้แชมป์ด้วยนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เพราะอะไรนะ แต่มันเป็นความประทับใจเลย <laughs> ใช้ปืนพกจนเป็นแชมป์ครับ คือมันต้องมีเพื่อนที่เก่งพอสมควรด้วยไม่ใช่ว่าแบบอยู่ๆกูจะมั่นใจใช้ปืนพกผมมั่นใจเพื่อนอีกไอ้นั่นน่ะไอ้คนที่เป็นสีชมพูนะครับ โอยะซาอิมุมารุเนี่ย เห็นมันเก่งดีครับ อ้าว shield potion นั่นให้เขาก่อนนะ เขายังไม่มีครับ แต่ดูเหมือนคนนั้นเขาไม่ยอมกินสองขวดครับเห็นป่ะเขาแบ่งเขาแบ่งเพราะว่าเขาก็รู้ว่าผมไม่มีเนี่ยมีน้ำใจมากเลยอะ ถ้าเป็นคนอื่นมันไม่ไม่สนกูละนะมันก็แดกกันหมดนะสองขวด นี่ผมต้องขอบคุณเขาครับ นั่งย่อนั่งย่อ ขอบคุณเป็นการแสดงความขอบคุณใน Fortnite อย่างน้อยก็มี shield ฮะ คือผมหา shield potion ไม่เจอจริงๆนะผมพยายามวิ่งหาแล้วตามบ้านก่อนหน้านี้ ตั้งแต่เมืองรีเทลโลแล้ว เนี่ยแล้วปืนพกผมไม่แน่ใจว่านั่นคนหรือว่า bot ครับ แต่ยิงไปก่อน เนี่ย บูทลิสี่สอง ใช้ปืนพกยิงโดนอ่ะแล้วผมเป็นคนน็อกเอาท์เขาด้วยนะเนี่ยยิงโดนหลังต้นไม้ครับเห็นป่ะ ปืนพกคูโคตรดีอ่ะ นี่ผมชักจะติดใจปืนพกกระบอกนี้นะครับสีน้ำเงินก็ ก็ดีแล้วครับ อยากจะอัปเกรดเป็นสีม่วงซะด้วยซ้ำแต่มันไม่เจอโต๊ะอัปเกรดนะครับ อันนี้ผมพยายามจะ mark ปืนสกาทองให้เขา คือกูไม่ใช้ละสกาทงสกาทองอะไรนะปืนพกกูแม่งหรูสุดแล้ว <laughs> ติดใจครับ นะแม่งดีกว่า เอส เอ็ม จี อีกอะ ยิงระยะไกลก็ได้ครับ อ่ะอันนี้คือผมเปลี่ยนเป็น sniper มาแล้วมันมีหนึ่งนัดผมก็เลยเปลี่ยนทิ้งไป เหมือนแบบกระสุนกูยังไม่มีเลยเห็นป่ะกระสุนปืนอื่นกูไม่มีอ่ะแต่กูเก็บกระสุนปืนพกได้ตั้งสี่ร้อยนัดมาจากไหนก็ไม่รู้เมื่อกี้เหมือนวิ่งชนแล้วมันเข้ามาสองร้อยแปดสิบกว่านัดอะนะครับมันก็เลยแบบเออกูก็ปืนพกแหละนะพวกมึงใช้ เอ อง เอ อาร์ กันไป sniper ใช้กันไปเดี๋ยวกูปืนพกช่วยยิงตอด <laughs> กระสุนเยอะครับ ไม่รู้กระสุน เอส เอ็ม จี มาจากไหน มาจากบอทที่ผมฆ่าเมื่อกี้แหละที่ยิงหลังต้นไม้อะผมไปวิ่งชนแล้วมันเข้าตัวมาสองร้อยกว่านัด สองร้อยแปดสิบกว่านัดครับ ตอนแรกผมจะ mark เนี่ยจะไปเอาไอ้ตรง supply drop ครับแต่ว่าพอเห็น ยู เอฟ โอ บินผ่านแถวนั้นกูเลิกเลยเปลี่ยน cancel นะ แต่ว่าดูเหมือนทีมเขาก็ไม่ได้ไปเอาอยู่แล้วครับเห็นไหมผมกลับมาร่วมทีมดีกว่าไม่แยกครับเดี๋ยวแยกไปตายโง่ๆแล้วเสียของ ติดทีมไว้เนี่ยทีมเขาอยู่ข้างล่างกันผมก็ยอมโดดแล้วครับ คือหล่นจาก zipline เราจะไม่เป็นไรนะเราจะถูกเคลือบด้วย แรงโน้มถ่วงอะไรของเขาอะ คือเราจะไม่เจ็บนะครับ เนี่ยมั่นใจในปืนพกครับสี่ร้อยนัดเนี่ยโอ้โหกูอุ่นใจแล้วอะ กูยิงรัวเลยอะนะ อุ่นใจอ้าวแล้วทำไมไอ้นั่นชิวมันหมดวะ เออผมไม่ได้สังเกตไอ้คนสีม่วงชิวมันหมดนะครับ อาชิคุคุอาชิคุคุอันนั้นเขา mark น่ะ เอ อาร์ Heavy Assault Rifle สีทองครับแต่มันวิ่งกลับไปเอาไม่ได้แล้ว เหมือนเขาเปิดกล่อง supply drop ครับไอคนนั้นมันว่ายน้ำไปเอา จุดที่ผม mark ก็แหละกล่องเดียวกันนะ แต่เขาวิ่งไปเอาแต่ไม่เป็นไรครับคือผมไม่เสียดายเพราะว่า คือผมรู้สึกว่าปืนพกกูเนี่ยแหละอุ่นใจสุดครับตอนเนี้ย <laughs> กูมีปืนพกอุ่นใจแล้วเนี่ยยิงไกลก็โดนฮะ ยังไงผมก็เวลาใช้ เอ อาร์ ผมก็ยิงอย่างนี้อยู่แล้วไงก็เลยคิดว่าเอองั้นกูก็ปืนพกเนี่ยแหละ นะแต่ เอ อาร์ มันจะแรงกว่าถ้ามันโดนนะนะ ไอ้ปืนพกนี่มันโดนแค่สิบเก้าเห็นไหม อ้าวปาไปไม่มีใครเอาครับ ปาไปเห็นเลือดเขาลดไม่มีใครเอาเอากูก็อืม ไม่มีใครสนใจเลย <laughs> เนี่ยเนี่ยสังเกตดูนะฮะไอ้สีเหลืองครับรู มันโดนครับแล้วมันก็ยังยืนเปลี่ยนปืนของมันโอ้ยพ่อคุณเอ้ย เห็นป่ะปืนพกกูดีแค่ไหนครับ ยิงฆ่าเขาได้ครับ ย้อนดูอีกทีนึง โดนหนึ่ง เนี่ย แล้วผมใช้ปืนพกยิงโดนเขาสองนัดนะเข้าหัวหนึ่งนัดและโดนนัดที่สี่ครับ เห็นไหม ยิงโดนทั้งหมดสี่นัดด้วยปืนพกครับเขาล้มเลย สุดปะล่ะ นะฮะ คือความสุดยอดของปืนพกครับ เห็นกันจ่าๆ แล้วผมก็ต้องมาแบกไอ้สีเหลืองนี่มาชุบอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าทีมเวิร์คเขาดีนะตอนที่ผมวิ่งมาชุบนี่ไอ้คนสีชมพูนะครับเขาวิ่งไปดักข้างหน้าเลยเหมือนกับว่าจะให้เราไปอยู่ข้างหลังครับ เหมือนคอยยิงต้านเอาไว้อะ ดีมากเลยนะถือว่าเป็นทีมเวิร์กนะครับ โยนไป หวังว่าเขาจะเอากันครับ เพราะเห็นก็มี คนเลือดลดเลือดไม่เต็ม ผมขึ้นมาตรงนี้ก็ไม่มั่นใจว่ามันฐานอะไรของมันวะเนี่ย ไม่ยอมเสียปืนพกไป <laughs> ปืนโปรดกูแล้วตอนนี้ มาให้เขากัน อืมอ้าว มีไอโอกาครับ คือผมกินดื่ม shield potion อยู่แล้วมันสังเกตเพิ่งไปเห็นแล้วแบบ ไม่อยาก cancel นะกินให้เสร็จก่อน แล้วออกไปยิงครับไอโอกาสเป็นไงครับปืนพก โอ้โหว่าแม่งดีมากเลยนะเนี่ย ผมแบบโคตรประทับใจปืนพกแมตช์นี้เลย <laughs> ไม่คิดว่าจะใช้ มันไม่ค่อยมีใครนิยมใช้นะครับ ปืน pistol เนี่ย แต่มันกลายเป็นปืนที่ดีมากๆเลยสำหรับผมอะ คือผมใช้ปืนอื่นแล้วโง่กากมากครับ แต่ pistol มันกลายเป็นปืนที่ผมใช้แล้วยิงโดนมากที่สุดแล้วอะ ยิ่งถ้าเป็นสีม่วงสีทองแล้วผมโคตรชอบเลย มันจะกลายเป็นเป็นอะไรนะ ปืน อะไรนะ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งอะไรนั่นเนี่ย แต่อันนี้มันจะเป็น pistol เป็น Beretta ธรรมดา มันก็ถ้าเกิดเป็นสีม่วงขึ้นไปมันจะยิงตรงเป้ามากขึ้นนะแล้วผมเคยใช้ สีม่วงสีทองเนี่ยตอนทีม Rumble แล้วมัน kill ได้เยอะมากจริงๆนะ มันเป็นปืนที่ดีมากนะปืนพก ถ้าระดับสีทองมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเอาระดับสีม่วงกับทองออกไปครับ โหผมโคตรเซ็งเลย แล้วตอนหลังเขาเอากลับมาละ คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบ pistol มันจะสูงสุดแค่สีน้ำเงินเนี่ยแหละที่ผมถือเนี่ย โดน nerf โดน nerf เนี่ยผมก็ไม่เอาครับ SCAR ม่วงไม่เอาครับ ยอมครับ <laughs> มันคงจะหาว่ากูบ้าครับถือปืนพกวิ่งทั้งเกม เฮ้ยกูดีที่สุดแล้วนะ kill เยอะนะ กู kill ไปห้าด้วยปืนพกอะมึงคิดดูแล้วกันนะ บอทเบิร์ดอะไรกูนับหมด <laughs> เมืองบังเอิญไม่เจอของจริงนะคือผมรู้สึกว่าถ้าเรายิงต่อระยะไกลปืนพกก็ได้ครับรัวๆไปให้มันหมดแม็กมันโดนนะ เออ ดีกว่าไอ้ปืนอาก้าซะด้วยซ้ำครับอาก้ามันแรงก็จริงนะมันโดนสองนัดก็ตายนะครับแต่ว่าเวลามันรัวเนี่ย แม่งไม่แม่นนะปืนมันถีบเยอะไม่ตรงเป้า โอ้โหกระจายแบบยิงไม่แทบไม่โดนเลยก่อนหน้านี้ก็เห็นนะ ผมใช้ เอ เค เอ ปะทะตรงๆเงี้ย ระยะประชิดยิงสู้เขาไม่ได้เลย แต่ถ้ามันโดนสองนัดเขาก็ล่วงนะ เนี่ยผมถือปืนพก <laughs> เอาชัวร์เลยครับปืนพก นะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเห็นกูแล้วอ่อนอกอ่อนใจหรือเปล่าแต่กูเล่นด้วยสมองไง สมองล้วนๆนะ เดี๋ยวดูกูนะ เห็นนี่เพิ่งดูถูกกู ปืนพกนี่แหละจะกู้ชาติครับ <laughs> ปืนพกกู้ชาติครับ นี่ผมระแวงขวาครับ ตีหินฟาร์มไว้หน่อยเพิ่งสังเกตว่า resource ตัวเองน้อยครับ เผื่อไว้สร้างกำแพงกั้นตัวเอง คือผมสร้างไม่เป็นแต่อย่างน้อยควรจะมีเหล็กมีหินเอาไว้แบบเป็นกำแพงกันน่ะ เออมันต้องเหล็กและหินนะ มันจะได้กันแบบแข็งแข็งเหนียวเหนียวหน่อย ไม่ใช่ถ้าเป็นไม้มันโดนแป๊บเดียวยิงแตกไง ก็กำลังสงสัยว่ามันน่าจะขึ้นข้างบนกันนะผม mark ให้ขึ้นยอดนะครับขึ้นที่สูงได้เปรียบ แต่มันกลายเป็นว่าไอ้พวกนั้นมันชอบลงต่ำไงนะครับแล้วถ้าเกิดศัตรูมาที่สูงมึงตายหมดเลยนะนั่นอ้าวเฮ้ยใครมานั่นน่ะ เนี่ยผมมาครับเห็นมีคนกระโดดมาตรงนี้ <laughs> กูหลบหลังต้นไม้ก่อน เอาเพื่อนมากันละ อยู่ที่สูงได้เปรียบมึงจะลงไปทำไมกันวะ ไม่รู้กูรอให้นะโอยะซามุยอะไรนะ ซามูซามารุ ไซมารุ แม่งคิวอีกแล้วครับ ผมพยายาม mark ให้เห็นว่าตรงนั้นก็มีคนนะ <laughs> อ่าอันนั้นเขายิง ยู เอฟ โอ อ๋อปืนพกไล่ยิงอ่าช่วยครับเห็นไหม ปืนพกกูโดนนะนั่นน่ะ โดนอย่างนี้แหละครับ แล้วมัน reload เร็วด้วยนะปืนพกอ่ะ ถือปืนพกลุยทั้งเกม <laughs> ไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนนะครับเกมนี้เหมือนผมเล่นประชดอ่ะ คือปืนพกมันใช้ดีอ่ะตั้งแต่คิวสองคนแรกนั่นแหละแล้วผมก็ใช้แม่งมาตลอดอย่างเงี้ยถือแม่งกระบอกเดียวครับ อ่ะเจอใครกูจะใช้ปืนพกยิงใส่เขา คือมันจะทำได้ต่อเมื่ออ่าต้องเป็นทั้งทีมลุมกันยิงนะแล้วปืนพกมันจะดีนะครับ นี่ผมเปลี่ยนตัดสินใจเปลี่ยนปืนเอาอันนี้มา สแกนมา mark ให้เพื่อนเห็นนะว่าเพื่อนใช้ sniper เห็นป่ะเล่นด้วยสมองครับล้วนๆเลยผมอะ คือเราอาจจะไม่ให้ทำประโยชน์อะไรมากแต่เราต้องรู้วิธีการนะ เพื่อที่จะ support เพื่อนให้ได้ง่ายขึ้นเพื่อนใช้ sniper ของเอเลี่ยนอ่ะมันยิงทะลุมันยิงทะลุพวกสิ่งกีดขวางครับ ยิงทะลุไอสิ่งก่อสร้าง ก็ต้อง mark ให้เพื่อนเห็นตำแหน่ง นะมีการ mark ปุ๊บ แล้วจังหวะนี้ก็ <laughs> แชมป์ฮะเห็นไหมเพราะไอ้นี่เอา sniper ยิงแล้วผมก็เต้นให้เขา เขาวิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ จังหวะนั้นผมเอาปืนพกยิงรัวๆไปคือโดนไม่โดนไม่รู้ครับ แชมป์ที่ผมควานหามานานครับ อ่ะเดี๋ยวดูย้อนดูนิดนึงจังหวะที่จะเป็นแชมป์นะมันจะมี damage เกิดขึ้นครับเห็นไหม ถ้าสังเกตดูจะมี damage เกิดขึ้นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะจังหวะยี่สิบเอ็ดแสดงว่าผมยิงโดนหนึ่งนัด ระยะนี้นะครับ แล้วโดน sniper พ่วงไปด้วยมันก็เลยไม่รอดครับ กำแพงแตกแล้ว sniper มันเจาะเข้าไปพอดี ถึงไงก็ไม่รู้อะแต่ก็เป็นแชมป์ไปแล้วครับ โอ้โหสุดๆไปเลยครับ สนุกกับปืนพกมากครับเกมเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกดออกไปดูร่มกัน อ่ะก็ได้ร่มไปนะครับ ร่มแชมป์ซีซั่น ซีซั่นเจ็ดนะครับ จะพูดว่าซีซั่นเก้าอันนั้นมันของ Apex Legends นะ ซีซั่นเจ็ดนะฮะ ร่มเอเลี่ยนนะร่ม ยู เอฟ โอ โอ้โห คือร่มมันจะสวยไม่สวยผมไม่รู้นะแต่ทุกซีซั่นกูต้องเอาให้ได้ครับ มันคือของรางวัลที่เหมือนเหมือนแบบมันล่อใจให้เราต้องเล่นให้เป็นแชมป์สักเกมหนึ่งอะในซีซั่นนั้นอะ เอาละครับก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับ